วันนี้มาพบกับรถ D segment ขนาดใหญ่ระดับผู้บริหารนะครับ กับเจ้า Honda Accord จี สิบ นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ Hybrid นะ คันนี้เรียกได้ว่าประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้วเกือบ แปดแสน บาทกันเลยทีเดียว เลขไมล์น้อยเลยแค่ ห้าหมื่นหกพัน กิโล ปี สองพันสิบเก้า แท้ๆนะครับผม ไฟหน้าทั้งหมดนะครับ เป็น แอล อี ดี นะ พร้อม Daylight แล้วก็ Spotlight เป็น แอล อี ดี หมดนะครับผม กระจกมองข้างนี่ครับ มาพร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็มี Honda Sensing นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว keyless นะครับกุญแจ สอง ดอกนะ มาพร้อมกับระบบ Walk Away Auto Lock นะครับผม เราเดินออกจากรถเนี่ยเกินระยะ ห้า เมตรปุ๊บ มันล็อกเองอัตโนมัตินะครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ เป็น C-Cam นะ สวยๆ แบบนี้เลยเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะครับผม กล้องถอยมีให้ เซ็นเซอร์ถอยมีให้อีก สอง จุดนะครับ เบาะหนังพรีเมียมนะครับ และเบาะแถวหน้าเนี่ยเป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ พวงมาลัย multifunction ครับ มาพร้อมระบบ Cruise Control แล้วก็ Paddle Shift คันนี้มีตัว Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะครับ Air Digital ครับ หน้าจอเดิมโรงงานขนาด แปด นิ้วของ Honda นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto ได้ กระจกมองหลังตัดแสงนะครับ ด้านหลังเบาะหนังพรีเมียมเหมือนเดิมครับ สีดำสภาพดีมาก ไม่ขาด ไม่ยับ ไม่ย่น และมาพร้อมพนักวางแขนครับ แล้วก็ที่เก็บแก้วแบบปิดได้ สอง ช่องนะครับ แอร์หลังนะครับมีให้ เพราะฉะนั้นความเย็นกระจายตัวถึงทั่วคันแน่นอนนะครับ ห้องเครื่องคันนี้สวยงามมากนะครับ รับประกันการันตีความเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์เดิม เม็ดอาร์คเดิมโรงงานครับ เอ็นเดิมต่างๆนะครับ วันนี้เสนอราคาแค่ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รับผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทต่อสัญญา แถมฟรีค่าประกันภัยชั้นหนึ่งให้เลยครับ หนึ่ง ปีแรกฟรีค่าดำเนินการโอนให้นะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบรีบแคปจอทักหาฝ่ายขายได้เลยครับ